บ้านนี้เขาเรียกว่าบ้านไม่เอาตังค์ แล้วก็สุขภาพแย่ ดี เกือบดี แต่ก็ไม่ดี มันแก้ต้องแก้จริงๆไม่ใช่มาแก้แบบนี้ไม่เอา ขอต้อนรับเข้าสู่มังกรเศรษฐีซานหยวนปุ๊ป้ายฮวงจุ้ยไร้พ่าย วันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากคุณโสมและก็ครอบครัวนะครับ ให้มาจัดฮวงจุ้ย บ้านที่ใสนะครับ ที่อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่เองนะครับ ทางใต้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างตามผมมาครับ บ้านนี้เขาเรียกว่าบ้านไม่เอาตังค์ แล้วก็สุขภาพแย่ ดี เกือบดี แต่ก็ไม่ดี บ้านนี้เป็นตัวยู ในลักษณะตัวยูห้ามสร้างบ้านแบบนี้นะครับ มันคือโรงเรียน โรงเรียนความเจริญรุ่งเรือง โรงเรียนมันมีเปิดเทอมกับปิดเทอม ของคุณจะความเจริญรุ่งเรืองแบบมีเปิดเทอมปิดเทอมเปล่าฉะนั้น
ต้องมีเปิดตลอดไม่มีปิด
อ้าว เข้าใจยังอย่าสร้างละไอการที่คุณเอาต้นไม้แปะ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 อย่างเงี้ยมันช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกนะฮะมันเหมือนกับการเอาสติ๊กเกอร์รถคันสีดำไปแปะว่ารถคันนี้สีทองสีชมพูไม่ใช่ มันหลอกคนไม่เอามันแก้ต้องแก้จริงๆไม่ใช่มาแก้แบบนี้ไม่เอาสิ่งที่ผมอยากให้คุณแก้ไขนะครับผมอยากให้ทำหนึ่งนะครับคุณช่วยขนานออกมาตีให้มันเป็นขนานกันเลยเนี่ย ตีขนานมานะครับเขาบอกว่า ถ้าตรงไหนมีหัวลูกศร ตรงนั้นคือทางเข้าของมังกร เส้นพลังงานของเขาอยู่ตรงนี้ตัวนี้มีมังกร2ตัวคุณเปิดบานเดียวคุณมีมังกร2ตัวซ้อนกัน1เนี่ยคุณสร้างบ้าน เมื่อ2ปีที่แล้วคุณอยู่ได้ปีหน้ายุค9หมดแล้วความเจริญรุ่งเรือง นะฮะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ อากาลิโกไร้กาลเวลาคุณต้องเปิดให้เจอตัวนี้ ถ้าคุณได้เปิดประตูตรงนี้แต่ต้องเอียงนะฮะบอกก่อนนะฮะ ผมจะปรับให้เป็น และ ไม่มีใครสู้คุณได้ เรามาดูเรื่องตัวเสริมนะคุณดูนะ ดูเขาบอกว่าถ้าหน้าบ้านเปิดประตูออกมาแล้วได้ ดาว8โคตรโคตรโคตรแม่งเฮงเลยคุณดูดาวรุ่งเรือง มันนับตั้งแต่เส้นแดงนี้ถึงเส้นแดงนี้ หน้าบ้านคุณหันทิศตะวันตก
ค่ะ คือถ้าหนูจะทำตรงเนี้ยให้เป็นหลังคาหลังคาใสหรือว่าหลังคาทึบ
ดีครับ ผมไม่สนใจแล้วครับ
อ๋อโอเค
ให้มีหลังคาให้เป็นหลังคาใช่ไหมฮะ
คือต้องอยากจะทำแบบคลุมออกไปเป็นใสๆอะไรแบบเนี้ย
คือเราจะทำแบบหมายถึงว่าเราจะใช้กระจกอะไรก็ได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ผมไม่สนใจ
อ๋อไม่สนใจเพียงแต่ว่าให้มันเป็นหนึ่งห้อง
อ๋อ
ใช่แล้ว
ประตูทางเข้าเข้ามานำตามองศานี้
คือเวลาเราดูแล้วก็คือให้มันเป็นแนว
แนวนาบเดียวกันให้มันเต็มสี่เหลี่ยม
โอเคเข้าใจ
บ้านไม่ใช่ว้าวว้าวแหว่งแหว่งเห็นไหมนี่คือหัวใจบ้านคุณแทนที่มันจะโล่งๆกว้างๆดูแคบนิดเดียว
นั่นไง
ถ้าคุณขยายออกมามันกว้าง เจ้าของบ้านจะกว้างๆสบายสบายไม่หนักใจ
นี่ถ้าอาจารย์ว่าหัวใจตรงนี้ก็เนี่ยคืออยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ
เนี่ยตรง
อ๋อตรงนี้
อ่า
ตรงเนี้ย
ตรงช่วงบันไดเนี่ย
เขาบอกว่าหัวใจบ้านห้ามมีเสาห้ามมีผนังห้ามมีอะไรไปกดทับเขา
ค่ะ
นะโอเคนะต่อ โอเคต่อตอนนี้เขา สำคัญของมังกร นะฮะเขาบอกว่า ทางเข้าของมังกร ตรงข้ามกับทางหัวลูกศรนั่นคือทางออกของมังกร ถ้ามีช่องแสงอย่างนี้ มังกรออกหมด เพราะฉะนั้นตรงข้ามกับเขาต้องปิดทึบ บ้านนี้นะครับมันมีเส้นพลังงานมังกรอยู่ทั้งหมด5เส้น5ตัวด้วยกัน นะครับจุดที่เขาเปิดที่เขาทำอยู่มันไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็ได้แนะนำให้ปรับนะครับแล้วก็เปิดในตำแหน่งของประตูให้มันถูกต้องไอ้ตรงนี้เปิดไปไม่ได้อะไรเลยนะครับ บ้านสวยมากเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าโครงสร้างมันไม่ใช่นะฮะมันเลยต้องปรับต้องเปลี่ยนนะครับยังไงก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับคุณโสมและก็ครอบครัวนะครับที่ไว้วางใจแล้วก็มั่นใจให้ผมแล้วก็ทางมังกรเศรษฐีนะครับให้ดูแลเรื่องฮวงจุ้ยตั้งแต่เรื่องของแซกีจนถึงเรื่องการจัดฮวงจุ้ยบ้านนะครับ สมาชิกหรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับเชิญให้ผมเนี่ยแล้วก็ทางมังกรเศรษฐีเนี่ยให้ไปจัดฮวงจุ้ยนะครับ ยินดีนะครับแล้วก็ปรึกษามาที่ใต้นี้เลยนะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับคนเวลาสถานที่มังกรเศรษฐีซันหยวนปุ๊ป้ายฮวงจุ้ยไร้พ่าย
อำนาจบารมีมันเพิ่มขึ้นมันเหมือนอะไรเยอะขึ้นใช่ไหมจากเราแค่เอาพออยู่ได้ธรรมดามันตั้งแต่มามีบ้านนี้นะคนนู้นก็ชื่อมู่หลานมู่หลานมู่หลานไม่ทำไงมารวยนะวะ
จากตรงนั้นมาตรงนี้เนี่ยมันก้าวกระโดดภายในไม่กี่เดือน
ก้าวกระโดดเร็วนะ3
นะ
เดือน 3 เดือนพี่ไปไหนอะพี่บอกเลยอ๋อบ้านไหนอ๋อบ้านคนรวยบ้านมังกรเศรษฐีรู้จักหมดแหละถ้าเรามีแรงอะทุกอย่างนะเศรษฐีเศรษฐีกูต้องมีอะมันจะถ้าเกิดเราไม่มีใจอะตกอะใจมันฮึกเหิมอะกูมีกูทำได้คือใจคิดอย่างเดียวกูทำได้กูทำได้กูทำได้ไง
3 เดือน
เอาจริงๆผมก็รู้สึกว่าตอนแรกๆก็กังวลมากๆเลยว่าเรื่องของตัวจะเปลี่ยนแบบเราก็ทำแบบมาครบเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็กลัวว่าทีมงานก็จะอาจจะมีการไม่ happy อะไรหลายอย่าง แต่สิ่งที่ผมว่าผมชอบมากที่สุดเลยคือว่าการวางประตู อันเนี้ยผมชอบผมรู้สึกว่าหลังจากที่เราวางประตูแล้วอะแล้วเรารู้เลยว่าทางเข้ามันเป็นยังไงบ้างอะ มันรู้สึกสบายใจมันรู้สึกโล่งใจเรื่องของประตูของทางเข้าและการขายให้โครงการมันเสร็จเพราะว่าเราเห็นเลยว่าเข็มทิศของแผนผังของเราบวกกับดวงของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นในการขายโครงการ ในเรื่องของตัวบ้านเอง ผมก็ชอบในความตั้งใจครับตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอน เนี้ยบ่ายๆเนี่ย ซินแสเป็นคนที่ตั้งใจให้สุดใจเลย อันนี้ผมสัมผัสได้ แล้วก็ แทบจะไม่ได้กินข้าวเลยดีกว่า <laughs> นั่งคุยนั่งเต็มที่เลย อันนี้ผมรู้สึกว่าความจริงใจความเอาใจใส่และความอยากให้เนี่ย อันนี้ผมสัมผัสได้เลยครับ เรื่องของตรงนี้ก็เลย อยากจะบอกเลยว่าผมประทับใจและขอบคุณซินแสมากเลยนะครับ ที่เข้ามา
ครับยินดีครับ
แล้วก็เต็มที่กับโครงการเล็กๆของผมครับผม
โอ้โหไม่เล็กหรอก
ทีเนี้ยพอเราทำไปใช่ไหมคะอาจารย์เนี่ยก็คือ take care เราตลอดเลยนะคะหลังจากที่เราทำเนี่ยก็คือมีแบบช่วยดูแลด้วยแบบมีส่งของมาให้แบบลองทำอันนี้สิคือแบบสามารถปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดซึ่งอันเนี้ยค่ะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าไม่เหมือนคนอื่นนะคะแล้วก็ ไม่ขายของจนเกินไปเพราะเราก็อาจจะเจอคนอื่นที่รู้สึกว่ามันขายของมากๆค่ะแต่ว่าพออาจารย์มาดูให้อะค่ะเหมือนแบบว่าเราค่อยๆทำก็ได้แล้วอาจารย์บอกว่าสามารถที่จะส่งกลับไปให้ดูได้ด้วยแล้วเหมือนแบบว่าพอเรารู้สึกอย่างเงี้ยค่ะเราก็ชื่นใจอะค่ะที่จะทำแล้วก็ส่งมาให้อาจารย์ดูว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกไหมแล้วก็ศาสตร์ที่อาจารย์ทำอะค่ะเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันจับต้องได้แล้วก็เห็น ตามความเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้เชิงเป็นแบบความเชื่อซะเกินไปอะค่ะมันเป็นเหมือนแบบว่าสิ่งที่วิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้ค่ะว่าถ้าทำตรงนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งรู้สึกว่าไม่ดูเกินจริงจนเกินไปอะค่ะอันนี้ก็คือ เราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยแหละค่ะต้องเป็นอาจารย์ค่ะ
มันค่อยๆดีขึ้นมาเดือนกว่า2 เดือนบางงานก็ค่อยเข้ามาไหลเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจากลูกค้าที่มีปัญหาแล้วก็โอเคก็โทรเรียกมาคุยกันทำกันมันก็ไปมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆสุขภาพนี่ไม่เคยเป็นอะไรครับส่วนใหญ่จะดีนะครับครอบครัวก็ดี
เมื่อก่อนขับรถกระบะ แล้วก็มาเป็น BM ตอนนี้เป็นเบนซ์รุ่นใหม่แล้วคุณดูในป้ายยังแดงอยู่เลย
ผมแทบจะไม่เคยทำการตลาดด้วยผมไม่เคยโฆษณาเลยอาจารย์จุ้นบอกทำไมโฆษณาเขาทำตรงนั้นสดไม่เสร็จทำไมไม่ลงเฟซเฟิร์สผมบอกผมไม่ต้องเลยเพราะว่าเฉพาะเพื่อนฝูงเลยเพราะลูกค้าเก่าเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆผมไม่เคยทำโฆษณาตัวเองเลยอย่างคนอื่นเขาไม่ดีกันเนี่ยเจอโควิดเนี่ยของเราดีตลอดลูกค้าเรียกตลอดเลยเงี้ยก็คิดว่าด้วยฮวงจุ้ยด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมได้ทำแซกีที่อาจารย์จุ้นเขาแนะนำเขาบอกถ้าทำแซกียิ่งเสริมเข้าไปใหญ่เลยถ้าเชื่อมั่นแล้วต้องทำให้ครบถ้าเชื่อแล้วไม่ทำมันก็ไม่ได้ครึ่งกลางไม่ได้มันก็เลยทำเต็มที่ทุกอย่างเลย
ผมได้ศึกษากับชีวิตคนที่ประสบผลสำเร็จแม้กระทั่งเจ้าสัว แม้กระทั่งคนที่เขามีธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านทำไมเขาต้องเชื่อเรื่องพวกนี้ ซึ่งเขาจะทำอะไรแต่ละครั้งจะมีเรื่องพวกนี้มาเกี่ยวพันเขาก็ไม่ใช่คนไม่มีการศึกษาเขาก็ไม่ได้งมงายแต่ถามว่าทำไมเขาต้องเชื่อแล้วเราเป็นใครทำไมเราถึงจะไม่เชื่อคือถ้าผมมีที่ไร่หนึ่งผมอาจจะไม่ต้องพึ่งพาซินแสเพราะมันมีอยู่ไร่เดียวแต่ผมมีพื้นที่70กว่าไร่ผมจะลงตรงไหนผมจะปลูกตรงไหนผมจะหันหน้าไปทางไหนนี่คือไม่กล้าลงมือต้องบอกไม่กล้าลงมือผิดตำแหน่งมันรื้อไม่ได้รื้อคือทุบทิ้งอ่ะมันเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากมากลงทุนเป็น10ล้าน20ล้านแล้วบอกให้ทุบทิ้งมันไม่ใช่นะผมว่า <laughs> มันน่ากลัวนะครับ <laughs> มันน่ากลัวเรื่องความมั่นใจแต่เราไปถามเองตอบเองเราก็ ใครจะให้ความมั่นใจเราแต่พอมีคนมาแย้งมานำทางมาส่องไฟให้เราเกิดความมั่นใจมีแนวคิดต่อ
เพราะเรารู้ว่าการที่ว่าใครจะได้เจออะไรสิ่งที่มันดีๆเนี่ยมันเจอยากไม่ต้องไปลองผิดลองถูกถามว่าทำไมหนูเคารพอาจารย์เหมือนผู้ใหญ่คนนึงอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ให้จริงๆค่ะสิ่งที่หนูได้มา 30-40 ล้านอ่ะหนูว่ามันโคตรคุ้มอะค่ะ คนเราต้องทำอะไรอย่ามีข้อแม้ถ้าไม่เชื่อก็อย่าทำถ้าเชื่อก็ต้องทำให้เต็มร้อยแต่ทำอะไรก็ต้องมีสติอะค่ะมันก็ต้องมีสติว่า เอ้ยความน่าจะเป็นความเป็นไปได้เราต้องศึกษาของคนที่เขามีผลลัพธ์ อย่างหนูเนี่ยเป็นคนประเภทว่าคนที่จะมาคุยกับหนูถ้าไม่มีผลลัพธ์ให้หนูเห็นน่ะหนูไม่เชื่อ
เป็นญาติกันที่แนะนำเพราะว่าอาจารย์มาดูแลย่าของพี่
ญาติคุณเฉินชื่อคุณแอน
แล้วเขาคือ ดูแลเขาดีมากเลยทุกสิ่งอย่างดีขึ้นเยอะตั้งแต่ที่อาจารย์ไปดูแลเขาเมื่อก่อนคือดูคร่าวๆอ่ะไม่ได้ละเอียดเหมือนอาจารย์ที่เป็น professional แต่คือหลังจากที่รู้จักอาจารย์ก็ได้รู้เรื่องมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยได้ศึกษาได้เยอะกว่านี้เลยคือมีรู้สึกดีขึ้นอ่ะเด่นรู้สึกแต่ละเอียดผมพูดไม่ได้อ่ะแต่คือผมมีรู้สึกว่าความรู้สึกนะมีหลายอย่างที่มันดีขึ้น อันนี้เป็นโครงการที่เป็นร้านอาหารกับร้านกาแฟอยู่ตรงที่ซอยใจเออโชคดีที่ได้เจออาจารย์ มาช่วยเยอะแล้วก็ดูแลเยอะ
อ๋อพอผมมาดูที่ตรงนี้แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเข้าองศาสำคัญที่ดี นะครับมันเป็น1ใน2ฮวงจุ้ยที่สุดยอด นะของ ทิศทั้ง8เนี่ย นะฮะมันเป็น1ใน2เท่านั้นที่สุดยอดก็ที่นี่ตั้งแต่ทำมานี่แค่โครงสร้างนี่ยังทำร้านกาแฟไม่เสร็จเลยมีคนมาขอเช่าโครงการเนี่ยทั้งหมดเลย เนี่ยมันเป็นผลเนื่องมาจากทั้งตัวแซกีของที่คุณเฉินทำด้วยแล้วก็องศาของทั้งที่ตรงร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟด้วย
ทุกสิ่งอย่างที่ทำอ่ะให้ professional เขามาทำดีกว่าที่เราเป็นมือใหม่ เราคือคิดอย่างนี้เราให้มันถูกๆแต่เรายังไงคนอื่นได้ทำเราก็อยากให้คนอื่นทำแล้วประสบความสำเร็จ
ใช่
อย่างนี้เป็นสำคัญ